เอาละครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะแต่มันก็ต้องเชื่อมเน็ตกันก่อนนะ
เจ็ด
อันไหนเหรอเพื่อน อันไหนอ่ะ
เออของฉันก็ไม่มี
เฮ้ย เราจะเล่นด้วยกันได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวลองดูก่อนไหม
เอาไงดีทุกคน
ลองดูก่อน
แล้วก็เข้ามาเลย เดี๋ยวนอนแป๊บ
อ้าวเข้าพี่
ทำละ ไว้โผล่มาข้างนอกเลยทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น
หาไม่เจออ่ะ
สิ่งที่เห็นตรงนี้ บอกแล้วต้องเชื่อมเน็ตกันก่อ
โอ้โหทำอย่างนั้นได้ยังไง
น
พี่ทำไม่ได้
อ่ะอันไหน อันไหน อันไหน
ไหน ไม่รู้อ่ะ
ฮะไม่รู้จักรหัสในตัวเอง
เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่รหัสเนี่ยตัวเอง
แล้วอะไรต่อ กดอันนี้แล้วอะไรต่อ
อันนี้เดี๋ยวนะ
แล้วอะไรต่อแล้วอะไรต่อ แล้วอะไรต่อว้าว โอ้โห โอ้ปริญญาเอกปริญญาตรีปริญญาโทปริญญา
เออมัน
ตรีปริญญาตรีปริญญาโทอะไร
ไม่ใช่แล้วแหละ ไม่รู้
ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาปริญญาปริญญาบูปริญญาดูปริญญาดีปริญญาดู
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
มลิมาดีมลิมานูมลิมานีมลิมานา
ยังไม่เสร็จ
ทุกคน ไปเจอกันตอนจบนะ
เราเอานี่
เจอกันตอนจบ